ไม่มีการทำสีไม่มีการแกะไม่มีการตัดอะไรเลยเพราะว่าเราเวลาเราดูรถเนี่ยเราต้องจับสัมผัสเลยว่าสีตัวเนี้ยมันสีเดียวกับตัวรถไหม คนนี้ขนาดไหนอันนี้พุ่งแล้วเนี่ยครับ แป๊บเดียวรอบจัดมันขึ้นเร็วมากแล้วเราก็เบรกไปแล้ว นี่เลยครับผมเบรกยังหนึบอยู่เลยนะครับผมจุดขายของคันนี้คือไมล์น้อยมากและได้รถเดิมๆ ครับสวัสดีครับพบกับผมแก๊ป BIGCAR นะครับวันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของรถ TOYOTA CAMRY เป็น Camry ตัวใหม่เลยนะฮะสีขาวจั๊วะเลยนะฮะโอเคเรามาเริ่มคันนี้ก่อนละกันคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบเก้า ผมตั้งไว้อยู่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะผมประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ยไปประมาณ สี่แสนสามหมื่น เลยนะฮะผมและคันนี้ผมจะบอกว่าจุดขายของคันนี้คือไมล์น้อยมากและได้รถเดิมๆไมล์น้อยมากของผมที่ว่าเนี่ยคือไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กว่าโลนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูก่อนละกันว่าด้านหน้ารถเนี่ยเจ้าของอ่ะเขาดูแลเป็นยังไงบ้างแล้วมีรอยอะไรมีอะไรไหมเดี๋ยวเราเริ่มก่อนเลยละกันนะครับผม ถัดมาในส่วนของด้านแรกเลยนะครับผมจะเป็นด้านฝากระโปรงตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะฮะจะมีรอยสะเก็ดหิน หนึ่ง สอง สาม สามที่นะครับผมถ้าไม่สังเกตหรือไม่โฟกัสมันก็ไม่เห็นนะครับเพราะรอยสะเก็ดหินเนี่ยมันเกิดได้ทุกเวลาอยู่แล้วในขณะที่เราขับขี่ ถัดมาจะเป็นในส่วนของไฟไฟคันนี้เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์หมดเลยนะครับผม กระจังหน้าตัดด้วยดำเป็นโครเมียมโตโยต้านะครับผม ผมว่าแคมรี่โฉมนี้เขาดีไซน์ได้ได้ดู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 แบบดูทันสมัยขึ้นนะครับผม เซ็นเซอร์เนี่ยเขาทำออกแบบมาดีมากเลยคล้ายๆคล้ายๆเบนซ์เลยคือมันจะไม่น่าเกลียดเป็นตะปุ่มตะป่ำละเซ็นเซอร์จะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับผมคันนี้ โอเคถัดมาจะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับผม ล้อแม็กคันนี้เนี่ยจะเป็นแม็กเดิมของเขาเลยนะครับผมยางยังใช้ได้อีกยาวเลยฮะเป็นแม็กขอบสิบแปด แม็กไม่มีรอยเลยนะครับผม ช่างกล้องซูมมาที่แม็กเลยครับแม็กไม่มีรอยเลยนะครับผม โอเคถัดมาจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวเขาก็จะมีไฟโชว์อยู่ด้านนี้นะครับผม แจ้งเตือนนะครับผม ถัดมาเจ้าของเนี่ยเขาขอของแถมน่าจะเป็นกันกันรอยนะครับผมเป็นโครเมียมแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบก็สามารถแกะออกได้นะฮะแคมรี่เนี่ยตัวนี้เขาจะตัดเป็นโครเมียมมาแล้วให้มันดูแบบดูแบบสะดุดตาขึ้นไม่ดูแบบ ดำล้วนเลยอาจจะมีโครเมียมให้มันเหมือนจะเรียกว่าดูหรูขึ้นเลยนะฮะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของประตูด้านนี้ประตูด้านนี้เนี่ยไม่มีรอยแกะเลย สังเกตได้ตั้งแต่หัวน็อตตัวนี้เลยนะครับผม อ่ะครับผม แล้วก็ไล่มาครับตรงนี้เป็นมอกเป็นแผ่นเพจนะครับผม ฝาประตูด้านคนขับก็ไม่มีรอยไขเลยนะครับผมเดิมๆถ้าคุณผู้ชมยังไม่สบายใจเนี่ยผมแกะตรงนี้ออกมาให้ดูเลยฮะ แกะยากเหมือนกันแน่นนะครับผม สวยมากนะครับผมก็คือคำว่าสวยมากผมคือ ไม่มีการทำสีไม่มีการแกะไม่มีการตัดอะไรเลยเพราะว่าเราเวลาเราดูรถเนี่ยเราต้องจับสัมผัสเลยว่าสีตัวเนี้ยมันสีเดียวกับตัวรถไหม แต่คันนี้สวยอยู่แล้วครับผมเพราะว่าไมล์น้อยมากคือเจ้าของเก่า เขาไม่ค่อยได้ใช้งานครับผมซื้อมาไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ ปกติรถปี สองพันสิบเก้า เนี่ยไมล์ถ้าเอาแบบเรทการใช้งานเลยนะต้องประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ละนะครับผม ถัดมาในส่วนของประตูด้านนี้นะครับผม ประตูด้านนี้ก็ดึงออกมาเหมือนเดิม นี่เลยครับผม สวยกิ๊บสวยกิ๊บ สวยกิ๊บเลยครับผม ก็ ถัดมาจะเป็นในส่วนของเชื้อเพลิงนะครับผมว่าคันนี้เติมอะไรบ้างเดี๋ยวลองมาโฟกัสที่แม็กด้านนี้ก่อนเลยแล้วกันแม็กด้านนี้เนี่ยไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับผมเป็นแม็กขอบสิบเก้าอย่างที่ผมบอกเลยว่ายางเนี่ยยังไปต่อได้อีกเยอะเลยนะครับผมถัดมาจะเป็นในส่วนของประตูน้ำมันแต่ประตูน้ำมันเนี่ยสำหรับเป็น TOYOTA CAMRY เนี่ยเขาจะมีปุ่มอยู่ด้านหน้าคอนโซลมันจะไม่สามารถกดเด็กปั๊มไม่สามารถกดเองได้ในเวลาที่เราเปิดรถเราต้องให้คนขับเป็นคนกดนะครับผมคันนี้เติมเชื้อเพลิงได้สูงสุดคือ อี แปดห้าเก้าหนึ่ง ขึ้นไปนะครับผมก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับถัดมาจะเป็นในส่วนของด้านท้ายรถก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม กลางคืนขับผมมองว่าสวยอยู่แล้วคือ Camry มันอาจจะได้เป็นผู้ใหญ่ ได้เป็นผู้ใหญ่นั่งสบายนะครับผมเซ็นเซอร์ที่เขาวางมาด้านหลังเนี่ยวางมาสวย วางมาเหมือนเป็นรถยุโรปแล้วนะครับผม คือมันจะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำเยอะแยะไปหมดนะฮะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของที่เก็บของผมจะบอกได้เลยว่าเร้าใจแน่นอนนะครับที่เก็บของเนี่ยจะมีก็คือว่า กว้างอยู่แล้วค่อนข้างจะลึกลึกจริงๆเลยนะครับผมก็คือว่าไปไหนได้ทั้งครอบครัวเลยห้าคนได้อยู่นะครับผมถัดมาจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่ทางทางโตโยต้าเขาก็จัดมาวางมาดีแล้วนะฮะ เรามาดูตรงรอยขอบแต่ขอบเนี่ยเขาเก็บงานมาดีเลยไม่ให้เห็นตรงนี้เลยแต่เรามาโฟกัสกันตรงนี้ครับไม่มีรอยรื้อไม่มีอะไรเลยไม่มีรอยแงะ ประตูด้านหลังไม่เคยถอดเลยนะครับผม ก็ด้านหลังผมมองว่าก็โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ปุ่มกดของคันนี้จะอยู่ด้านนี้ฮะ เวลาเปิดปิดปกติจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นกล้องตรงนี้เป็นปุ่ม เปิดปิดนะฮะโอเคถัดมาจะเป็นในส่วนของประตูด้านนี้ครับผม ล้อแม็กด้านนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย ถัดมาจะเป็นในส่วนของประตูด้านนี้ประตูด้านนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย เราก็ดึงมาดูเลยครับผม ถือว่าโอเคครับผมเพราะว่าไม่ได้มีการ ทำสีการตัดต่อการชน ในส่วนของประตูด้านนี้ต่อมาจะเป็นในส่วนของประตูด้านนี้นะครับว่าประตูด้านนี้จะผ่านไหมแต่ผ่านมาสามประตูแล้วนะคือไม่มีถอดไม่ไม่มีแกะไม่ดูเลยนะครับผม สวยมากที่มาดูเนี่ยพี่มาลองขับหรือลองมาดูหรือว่าอยู่บ้านแล้วสนใจคันนี้ คือแทบจะไม่ต้องมาดูรถเลยเพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะใหม่และเจ้าของเขาเข้าศูนย์ตลอดด้วยฮะ นี่ครับผม หัวน็อตประตูด้านนี้ไม่มีรอยไขเลยนะฮะ ถัดมาในส่วนของหัวน็อตประตูด้านฝั่งคนขับตรงนี้ครับผม ไม่มีรอยไขเลยนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของของหน้าหน้าห้องเครื่องนะครับว่าคันนี้เนี่ย มีการถอดทำสีมีอะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดเลยก่อนแล้วกันนะครับผม เป็นโช้คหน้าคู่เลยผมจะบอกว่าเปิดมาก็ดูรู้เลยว่าว้าวแน่นอนเพราะว่าฝาน็อตฝากระโปรงไม่มีไขฝาน็อตข้างไม่มีไขนะฮะ อ่ะถัดมาตรงนี้เลยครับดูง่ายมากครับสีขาวนี่มีรอยอาร์ตเลยลึกๆลงไปเลยนะครับผมเนี่ยเห็นรอยอาร์ตชัดเจนคือรถไม่มีเข้ามาตรงนี้แน่นอนนะฮะถัดมาในส่วนของฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นไงบ้างนี่เลยครับผม อ่าดูเลยครับผมรอยอาร์ตรอยอะไรอยู่ตรงครบหมดนี่ฮะไล่มาเลยครับผมถัดมายันฝาน็อตเครื่องแล้วตรงนี้ไม่มีรอยไขเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยผมมองว่าก็โอเค complete หมดในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุนะครับผม ส่วนในส่วนของสะเก็ดหินฝากระโปรงอย่างที่ผมชี้ไปตอนหน้าคือรถเวลาเราขับมันอาจจะเจอพบเจอเศษหินปกติเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราลองมาดูว่าออปชันเครื่องยนต์คันนี้มีอะไรบ้างเลยนะครับผมออปชันเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเป็นตัว รถคันนี้เนี่ยผลิตตอนปี สองพันสิบเก้า เนาะเป็นตัว สองจุดห้า G นะครับคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยในสำเนาเนี่ยในตามจริงเนี่ยเขาจะลงไว้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี นะครับผมกระบอกสูบเนี่ยสี่สูบนะครับผมแรงม้าเนี่ยอยู่ที่สองร้อยหกเลยนะครับผมสองร้อยหกก็คือว่าหูผมมองว่ามันก็พุ่งอยู่แล้วมันพุ่งแน่นอนเพราะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ถัดมาในส่วนของเรื่องการประหยัดน้ำมันก่อนเลยดีกว่านะครับผมในเมืองเนี่ยเขาเฉลี่ยให้เลยนะครับผมอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด ลิตรต่อร้อยเมตรนะครับผมนอกเมืองเขาเฉลี่ยให้ห้าลิตรต่อร้อยเมตรภาพรวมๆขับทั้งในเมืองขับทั้งนอกเมืองเนี่ยเวลาพบเจอรถติดหรือรถไม่ติดเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่ ลิตรต่อร้อยเมตรนะครับผม ก็เบื้องต้นคันนี้ก็ผมมองว่าก็สำหรับคนที่หารถที่ขนาดใหญ่ๆนั่งสบาย ผมมองว่าคันนี้น่าใช้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปสี่แสนเดี๋ยวเราลองดูในส่วนของภายในก่อนเลยแล้วกันว่าเจ้าของเขาจะดูแลรักษาไหมนะครับเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าภายในถัดมาจะเป็นในส่วนของภายในรถเดี๋ยวต้องบอกก่อนเลยแล้วกันว่าเบาะ เป็นยังไงบ้างเบาะจะมีรอยแค่นิดๆหน่อยๆเป็นรอยการใช้งานนะครับผม คนขับอาจจะเป็นผู้ชายแต่ผมจะบอกว่าตรงนี้ถ้าเราลงแว็กเนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่เห็นละเดี๋ยวช่างกล้องซูมมาเลยครับผม แต่สภาพเบาะด้านหน้าก็ปกติหมดมีแค่ด้านนี้อย่างเดียวแต่ถ้าเราลงแว็กเนี่ยผมว่ามองว่ามันกลบได้นะครับผมเดี๋ยวขอลองนั่งก่อนเลยละกันคันนี้เนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผม เอาแผงกระจกก่อนเลยแล้วกัน แผงกระจกเนี่ยมันมีเป็นกระจกกันเสียงอยู่แล้วของ Toyota นะครับผมกันเสียงหมายถึงว่าเสียงเสียงจากภายนอกนะครับผม กระจกออโต้เนี่ยจะเป็นกระจกออโต้สี่บานเลยก็คือว่าเรากดทีเดียวกดขึ้นเนี่ยสามารถนั่นได้เลย จะเป็นปุ่มล็อก กระจกไฟฟ้า ตั้งเซตเบาะหนึ่งเบาะสองแล้วแต่คุณผู้ชมจะเซตสมมุติเป็นผู้ชายนั่งขับเบาะหนึ่งผู้หญิงมานั่งขับเบาะสองมันก็จะเซตให้ อันนี้จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับผม เปิดท้ายรถระบบกันลื่น นะฮะผม ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวปกติ เปิดไฟสูง ไฟตัดหมอก Paddle Shift นะครับผม Cruise Control นะครับผม โหมดรับสายจะสั่งการด้วยเสียงต่างๆ จะอยู่ในพวงมาลัยหมดเลยนะครับผม อันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับผม ถัดมาหน้าจอนี่เลย จุดคันที่ว่ามันทำไมถึงต้องเป็น Camry คันนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือไมล์รถเนี่ยมันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบหก โล รถปี สองพันสิบเก้า เนี่ยหาไมล์แบบนี้ผมมองว่าหาได้ยากนะครับผม โอเค ต่อมาในส่วนของคอนโซล คอนโซลก็รถไม่จอดตากแดดเพราะคอนโซลก็ยังดีอยู่เลยนะครับ หน้าจอก็จะเป็นจอที่ทาง Toyota ให้มาเลย ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับผม หน้าจอผมจะไม่โฟกัสเยอะเพราะว่าผมว่ามันใช้ง่ายอยู่แล้วนะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของแอร์ แอร์จะเป็นแอร์ Dual Zone คนนั่งคนขับสามารถเลือกได้เลยว่า สมมุติว่าคนขับเนี่ยเป็นคนขี้ร้อน คนนั่งเป็นคนหนาว ก็สามารถได้ แล้วก็ปรับแอร์คนขับให้มันหนาวจัดเลย คนคนนี้ก็จะสามารถเลือกอุณหภูมิ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของการชาร์จ มันจะมีแท่นชาร์จอยู่นะครับผม คันนี้เนี่ยเราเอาโทรศัพท์เนี่ยครับเวลาเราขับรถเราวางไว้ได้เลย ต้องกดเปิดก่อนนะครับ แล้ววางทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบ วินะครับผม แบตมันก็จะชาร์จ คุณผู้ชมตรงนี้มันจะมีความพิเศษคือของเขาเนี่ยสามารถเลื่อนไปอย่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีที่วางของใส่ไว้ใส่ของต่างๆได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคนที่สนใจคันนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็มันก็ตอบโจทย์หลายอย่างเนาะทั้งได้รถขนาดใหญ่ความเร็วความแรงได้รถใหม่ด้วย ที่วางแก้วน้ำผมก็ดีไซน์มาโอเคนะครับผม หมวดใส่เกียร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D และเป็นหมวดสปอร์ต เราสามารถตบตรงเกียร์ก็ได้หรือเราจะมาเล่นตรงนี้ก็ได้ Paddle Shift นะครับผม อันนี้เป็นเบรกโฮอีโหมด Eco โหมดต่างๆ โหมดสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยฮะ เบรกมือไฟฟ้านะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนที่วางของเขาก็ให้มาใส่ของค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของเก๊ะด้านหน้ารถนะครับผม เปิดมาเลยครับผม อ่ะ ก็จะมีเอกสารลูกค้า นะครับผม คู่มือ book service นะครับผม โอเคต่างๆนะฮะ คันนี้ก็เบาะไฟฟ้าก็จะมีในส่วนของคนนั่ง เราสามารถปรับได้ มีสลูปมาให้ด้วยเป็นตัว สองพันห้าร้อย เนี่ยมีจะมีสลูปมาให้ อ่า เราสามารถเปิดได้สองอย่างคือเปิดให้มันฉลับขึ้นไปตรงนี้กับ เปิดมาเลย เปิดหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผม จะกดอยู่สองฝั่งนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของไฟ ก็เป็นไฟสีขาวนะครับผม ถัดมาเปิดมาปุ๊บก็จะเปิดตรงนี้มา คุณผู้หญิงก็สามารถแต่งหน้าได้นะครับผม โอเค ด้านหน้ารถก็ไม่มีก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ต่อมาผมจะพามาดูสภาพเบาะด้านหลังว่าเป็นยังไงบ้างเลยนะครับ โอเคครับผม ต่อมาจะเป็นในของเบาะด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังก็จะมี เบาะด้านหลังก็ปกติหมดเลยนะครับผม ไม่ได้มีรอยการช้ำไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผม คันนี้ผมลืมบอกไปว่ามันมีม่านไฟฟ้าด้วยนะครับผม ม่านไฟฟ้า แล้วก็เป็นแอร์ด้านหลังเพื่อไม่ให้คนข้างหลังนั่งเย็น แต่ผมจะบอกว่า Camry เนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายมาก คือมันนั่งแล้วมันโอบไปกับตัวเลย นั่งสบายจริงๆครับผม แล้วพื้นที่ขาเนี่ยเหลือเยอะมาก แต่ว่าผมมองว่านั่งสบาย ผมลองนั่งรถขนาดแบบนี้มาแล้ว ผมมองว่าคันนี้นั่งแล้วมัน มันเข้ารูปตัวเราดี นั่งไกลๆได้สบายๆเลยฮะ มีม่านปรับให้เวลาโดนแดด มีม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของเบาะ ไอ้เจ้าเบาะตัวนี้ ก็ให้พื้นที่ใส่วางแก้วน้ำมานะครับผม โอเค ภายในรถก็จะมีเท่านี้ เดี๋ยวต่อมาผมจะลอง test drive รถคันนี้ให้ว่าให้ความรู้สึกเป็นไงบ้างนะครับผม โอเคครับครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการ test drive รถคันนี้นะครับว่า เวลาผมขับเนี่ยให้รู้สึกยังไงบ้าง แต่ผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนเลยแล้วกันว่าก่อนอื่นเนี่ยผมทำการบ้านมาแล้ว กล้องติดหน้ารถคันนี้เนี่ยมันก็จะโชว์เนี่ยบ่งบอกหมดเลยว่ารถเป็นยังไงเซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้วนะครับผม ถัดมาในส่วนของ ตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้าง ถามความรู้สึกของผมนะที่ผมไปลองขับมานะ ผมมองว่ารถคันนี้ก็ ปกติดีนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะลองให้คุณผู้ชมดูนะฮะ เวลาคันนี้ขับมันก็ไม่มีอะไรบ้าง ไฟเราตั้งเป็นไฟออโต้เลย เวลาเราเข้าที่ร่มเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าจอสีดำเลย แล้วไฟมันก็จะติดอัตโนมัตินะครับผม ก็อ่า ผมลองเลี้ยวก่อนนะผม ขับดี ขับดีอยู่ครับ ขับนิ่มสบาย นั่งหลังก็นั่งสบาย ใช่ไหมครับช่างกล้อง สบาย ใช่ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ระบบเลี้ยวถอยหลังก็ปกติ เดี๋ยวผมจะลองเบรกให้คุณผู้ชมดูว่าเบรกเป็นยังไงบ้าง กดนี่ขนาดไหนอันนี้พุ่งแล้วเนี่ยครับ แป๊บเดียวรอบจัดขึ้นเร็วมากแล้วเราก็เบรกไปแล้ว นี่เลยครับผม เบรกยังหนึบอยู่เลยนะครับผม อ่า ต่อไปผมจะลองในส่วนของอ่าช่วงล่างแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ แต่ผมจะบอกว่ารถเนี่ยเราสามารถใส่ตบเข้าเนี่ยโหมดสปอร์ตปุ๊บตบบวกลบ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 บวกลงมาได้หมดเลย ถ้าเราต้องการความเร็วให้รอบมันจัดจัดนะครับผม แต่ผมมองว่าขับแค่โหมด eco ฮะ มันก็มันก็เร็วอยู่แล้ว ใช่ไหมครับช่างกล้อง เร็วพุ่งมาก เพราะมันเครื่อง สองจุดสอง สองพันห้า นะครับผม ก็อ่า โอเค เดี๋ยวลอง นี่ครับเดี๋ยวลองขึ้นเนินอันนี้ผมจะไม่เบรกเลยนะครับผม นี่ครับผม อ่าเนี่ยไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับช่วงล่าง นิ่มจริงผมจะบอกว่ามันนิ่มมากนะครับผมสำหรับ Camry คันนี้ ก็อ่าตัวรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองโหมดสปอร์ตให้คุณผู้ชมดูว่าอ่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมขอไม่เร็วมากเพราะว่าเพราะว่า ปกติโดยส่วนตัวผมขับรถไม่ค่อยเร็วไม่ค่อนข้างที่จะไม่เร็วอยู่แล้วนะครับผมนอกจากจะแบบบางอารมณ์แบบบางอารมณ์ <laughs> อยากจะขับแบบเออรีบๆเวลารีบๆอย่างเงี้ยเวลาแซงๆอย่างเงี้ยมันก็ มันก็มันมันก็ต้องเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักครับผม โอเคอันนี้ผมใส่เป็นโหมดสปอร์ตอยู่นะเมื่อกี้เป็น eco นะเนี่ยโหมดสปอร์ตนี่ผมจุ่มแค่นิดเดียวนะเนี่ยมาอย่างนี้ละ ความรู้สึกคือมันสามารถติดเบาะได้เลยนะถ้าเรากดไปหมดไม่พอใจเราสามารถลบได้เลยเนี่ยลบไปอย่างเงี้ยเนี่ยโหแบบรอบจัดมันจัดจ้านจริงๆนะครับผม สำหรับคนที่สนใจคันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองดูโปรโมชั่นท้ายคลิปแต่ Big Car เนี่ยเต็นท์จะโชว์รูมของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมจะบอกได้ว่านี่ครับเจอบ้านไร่กาแฟนี่เลยถึงเลยครับผม Big Car นะครับผมเข้ามาติดต่อ เซลล์แก๊ปได้เลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวลองดูโปรโมชั่นท้ายคลิปก่อนแล้วกันว่าคันนี้เนี่ยผม จะให้อะไรคุณคุณผู้ชมบ้างนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า อ่า TOYOTA CAMRY 2.5G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ผมบอกเลยว่าว้าวจริงๆเพราะว่าไมล์น้อยมาก เมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยผมบอกว่าคันนี้ผมตั้งไว้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นคันนี้เนี่ยผมลดให้หมื่นหนึ่งเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แถมขัดเคลือบแก้วให้สองครั้งมีบริการหลังการขายให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลและในส่วนของตัวรถเนี่ยผมมีแถมผ้าคลุมรถกล้องติดหน้ารถให้คุณลูกค้า โปรโมชั่นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผม สำหรับคนที่สนใจคันนี้เนี่ยก็ลองมาสอบถามผมได้เลยอย่าลืมโทรมาหรือไลน์มาสอบถามผม ได้เลยผมชื่อว่าแก๊ปนะครับผมลืมบอกอีกข้อหนึ่งคือคันนี้ผ่อนไม่ถึง สองหมื่น ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับผมโอเควันนี้ผมขอลาเพียงไปเท่านี้ก่อนละกันสำหรับคนที่หารถหรือระบุหารถรุ่นอื่นๆหรือต้องการจะขายรถเนี่ย โทรมาไลน์มาสอบถามผมได้นะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม